สิกลับสารคามมาพ้อพอดี
ปาดแม่
เออ
ไว้เดียวบ่นี่ก้นอยู่หั่น
โอ้ยบ่แล้วหลายเด้อ
ปาดตัว
หลายสวย
อันนี้เขาจะมา
แสดงว่าปู
มันอยู่ใกล้กัน
เที่ยงสิ
แสดงว่าปูหมู่บ้านนี่นี่เนาะ
เออ ปูนี่แหละ
คือว่าปู่หมู่บ้าน
ฮะ
มันอยู่จุ่มแล้ว
มันอยู่ร่วมกันเบิดเด้อมึงเนี่ย
เจ้
นี่แหละ
หลายๆบ่มาไทยเบิ่งนี่นี่
เป็นพระเอกเด้อ นี่บ่ล่ะ
ครับผมโอ้เรื่องปูน้อยเรื่องปูใหญ่เอาไปอ้อมไปอ้อมไปจังซั่นเนาะพี่น้องเนาะ
มึงเนี่ยพี่น้อง
แกงเส้นน้ำมันสมกว่าก็มักที่แกงปู
จักผู้ใดว่าแจงใช่ไหม
อยากกินอยู่หน่อไม้ส้มนี่ชอบกิน
ผมแล้ว ผมแกงเส้นน้ำมันสมแต่เป็นเด็กน้อยก็ไม่ใหญ่เท่า
ไปผัดกะเพราได้บ่เนาะ
แซ่บแซ่บ เอ้ยผ้าพองไปเฮ็ด
<chuckles>
ผัดกะเพราปู
ผัดกะเพราปูเออ
ได้อยู่ได้ล่ะใส่ก็แจงใส่ในถุงเขา
อยากเห็นบ่
อยู่กับผู้เสียติ มาอยู่กับผู้เสียจังเนาะ
เขาบอกไปกินนั่นสิ
บ่หรอกครับผู้เดียวไปใส่ปนเปลี่ยนนั่งกินด้วย
มีแต่ตัวน้อย
ปูนี่นี่แหละ
รถผู้ใดละมาเที่ยง
รถอัน ออด
พอดีสิกลับอัน
ได้ไป
กลับบ้านแพงบัดนี้ก็เลยมาพ้อคุณยายพระเอกก่อนพอดีนั่งปนปูอยู่นี่ก็เลยว่าเอาลงมา
มันเลยแม่มาหา
แวะมาหาฉันนี่พี่น้อง
เอาผู้ใดขับรถแล้วไปนี่
อย่าพูดไปลักแขนฝางมาจิ
นี่ล่ะผู้ไปลักแก่นสาง
เออขอไปลากแก้นฝังกับผู้เราบางหนึ่งหันพี่น้อง เจ้าแก้นฝัง
ยายบ่เกี่ยวเลยแกนปานก็บ่ฟังมาหลาย
เอาผมเอาแล้ว
ขอบคุณ
เอามันการต่อมันติดใจได้เวลา
เอา โอ้
เอามันมาจังมาเอาไม่ไป อันเขาบ้านง่ายบ่ล่ะคุณยายบัดนี้
ไปอยู่
มีคำ
กินข้าวเที่ยง
เอาไปกลายว่าไปเฮ็ดกินเที่ยงเลย
ไปหาอีแม่ไป
บ่เพิ่นอยู่ไส
เอาไปเฮ็ดกินเที่ยงสิ
หน้าใด
แม่น นี่สิ
ที่
ที่เข้ามือนี่บ่
เขาว่าไปเป็น
บ่ได้ไปแล้ว ไปใส่เลย
สิพากันเข้าไปแล้วคุณยาย
ครับไปบ้านแพงพุ่นน่ะยายบัด
สิเมียไปแวะบ้านเพิ่นไปเอาของให้เพิ่น บ้านผม
ทางขึ้นอยู่บ่
ไปนอนมาหลายบัด
อายุปีแล้วคุณยาย
ไปบ่ได้
อายุจักปี
67
67 ปีแล้วครับพี่น้อง
คนแข็งแรงอยู่เนาะ บ้านผม50ติดหมอนนอนเสียหลายคนแล้วนี่
เออมันก็
เอาอีหลีตัวแม่
กูบ่มีพยาธิพะเยากัน
บ่เฒ่าแต่ว่าเฮ็ดเป็นผู้เฒ่าอย่างงี้เนาะ
โตกัน
แม่
เข้าเบิ่งหน้าโตนี่กันรุ่นว่ามันพร้อมกันกับยายเรา
เอ๊ะ
โอ้
ผู้เฒ่ารุ่นเดียวกันบ่ได้
โอ้ไปเนาะ อี ตั้งต่อหรอก
กินมา ก็ว่าเขากินมา
อ่อมปูใส่บักหุ่งแซ่บหลายว่าซั่น
อ้อมใส่หมอได้พี่น้องเด้อ
แม่นมันบ่ค้างไฟบ่สุก
เออ
มันสิเป็นก้อยปูไปจังซั่น
โอ้มีดตึมปุย
เดี๋ยวซุ่มตลกสองคนตัวนี้
ว่าจังไดมาติดกันกัน
อยากกินลาบปูส่งมาให้แน่น้องฟิล์ม
ยายได้เบิ่งแล้วบ่ บ่ มาถือกันคักปันอิหยังแท้ที่ยาย
เออมันจะจับมันจะใส่มันติดกัน
จังว่ามันพวกมุดน้ำมาพ้อกันจังไดบุยาย
เนี่ยผีปันหลุดเพิ่นว่า
ตำมันมวนเด้อไม่จ้าง
ครับ
จ้างมาฉลองศาลา
ผีปันหลุด
อีไม่มาเลยเด้อ
บ้านโคกเนี่ยเด้อ
เนียนตัว มาบ้านเฮาเนี่ย
บ่แพงดอกแม่ค่าแสนนี่ล่ะ
ฮะแสนบ่
แสนสองแสนนี่ล่ะ
แสนสองแสนนี่ล่ะ
มันมวนก็เอา
จ้างเต็มวงติจ้างเต็มวงติคุณแม่
ตัว เราแต่มันมวน
เอาศาลาบ่ทันฉลองอยู่ในบ้านเฮา
ติไปบอกเพิ่นเด้อไปบอก
เขา รุ่น
ไปบอก
เพิ่นเด้อ
นำ
เพิ่นเด้อ ว่าจากมาช่วยพี่ก่อน
ตัว
จ้างมาซอยไปอีกก่อนก็วางสิก็ได้เด้อ
สิ
เออ
มันก็สิอันไหนอยู่ละ
ถ้ากันอาโลด มวนโลด ถ้าตะโพนบ่บ่อย
มันก็สิเบิดไปละแม่
เนาะ
เบิดบ่
เอาบ่
บ่เบิดก็ปล่อยมันตายคือหาไก่นี่โลด
<laughs>
คน
มาดีพี่น้องฟังไฟนี่ได้สดเลยสิ
ไลฟ์สดบ่
ได้สดบ่ อ๋อ
ไลฟ์ใช่ไลฟ์สดไลฟ์สด
ใช่คนที่ปู่เจ็บ
เฮ้ย
ไปพามันขึ้นรถมันบ่ไหวแล้วน่ะ
บรรยากาศรอบๆบรรยากาศรอบๆต้องให้ตรงหน้าเป็นจังซี่แหละพี่น้องเอ้ยอีสานบ้านเฮา
มันอยากนอนมันจะอยากนอนเลย
มันก็บ่คืออยู่ในกรุงในนั่นแหละ
นั่นได้อีกแล้วตัวนึง
นั่นนั่นแหละ
เอาเฟียงใส่หยังคุณยายใส่มันบ่ไตออกบ่
ผม
มันฮ้อนแดดตัว
คือว่าอันสัพพะโทษมาตักให้มันเลย
เสีย
โอ้ยน้องกูขอโทษกูขอโทษคุณน้องเลย ไปเฮาบัดนี้ก็สิลาคุณยายกลับบ้านกลับซองก่อนตัว
ไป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 เลยล่ะ
ครับผมไป
ครับผมจังซั่นล่ะสวัสดีครับผม
ไดมอนด์บ่นั่น
บ่แม่นครับอัน
อันนี้อัน
พระเอกฟิล์ม
เอ้กราฟิกครับ
ได้ไดมอนด์บ่อยู่
ไดมอนด์คนนั้น
ไดมอนด์เพิ่นอยู่ขอนแก่นเพิ่นเรียนอยู่ขอนแก่นครับ นี่จะได้ราโมล่ะยายอยู่นี่ ไปเอายายนั่นล่ะไปยายสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาครับผมครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสุขภาพแข็งแรงครับคุณยายเบอร์3เด้อครับผม
ครับ
อบตผู้ใดอะไร
กัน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 
ป้าแดดร้อนมากเลย
ไปเฮา